สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับก็ได้ตัวเลขจากเก๋ใหญ่มาแล้วครับมื้อนี้ครับ ครับงวดที่แล้วก็บ่ได้ลงให้เก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับงวดงวดที่แล้วของเก๋ใหญ่ก็ส่งมาอยู่ครับ แต่ว่าก็อัปโหลดมันบ่ผ่านเที่ยไหมครับ เฮ็ดจังได๋ก็บ่ไปครับงวดที่แล้ว งวดวันจันทร์ล่ะครับก็ตัวเลขของเก๋ใหญ่ก็บ่เข้าล่ะครับ ได้แตะลูดล่ะครับได้แตะวิ่งแตะลูด ก็ได้เบิ่งอยู่แต่ว่า มันอัปโหลดบ่ผ่านเฮ็ดจังได๋ก็บ่เข้าครับก็เลยบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งครับงวดที่แล้วครับ มาอยู่ครับสำหรับเลขวิ่งเลขรูดของเก๋ใหญ่มากมาเจ็ดเนาะครับเนาะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเลขที่ออกก็เป็นเก้า เก้าเจ็ดล่ะครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าห้าครับ ครับงวดนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วครับบัดนี้ครับก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะครับ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ล่ะครับเพราะว่าบ่ได้ลงครับ เกิด มันเป็นจังใดล่ะมันลงไปจังใดก็บ่ได้ไหมครับ มันบ่ผ่านจักเที่ย ก็เลยบ่ได้ลงไปครับ ครับงวดที่แล้วก็เป็นงวดวันวันจันทร์ล่ะครับ ครับงวดนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ เอาสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้มักล่ะครับ ผู้คัดก็ผ่านเด้อครับเด้อครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ เสนอไปครับ เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับเผยแพร่ไปเรื่อยๆครับ ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนา ของเก๋ใหญ่นะครับเด้อครับมาฮอดแล้วครับ เอฟ ซี เก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับ วันที่ยี่สิบ เดือนสิงหาคม หกแปดพศครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของเก๋ใหญ่กะงวดนี้เพิ่นก็บ่ให้หลายล่ะครับ ก็มาแนวทางเก่าครับ เป็นแนวทาง ครับสำหรับเลขวิ่งเลขลูด ครับ เก๋ใหญ่ลูดไปที่ หนึ่งตัวเดียวครับมาหนึ่งตัวเดียวเลยบัด ครับ ลูด วิ่งลูดหนึ่งครับวิ่งลูดหนึ่งครับเอาเลขวิ่นของเพิ่น สำหรับเลขวิ่นของเก๋ใหญ่ก็มีหนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ครับ มีมาแท้ครับแต่ว่าเพิ่นให้หนึ่งมาแล้วเลขลูดของเก๋ใหญ่ลูดไปแล้วที่หนึ่งเนาะครับเนาะครับเหลือศูนย์กับสองกับสามจับเอาครับ ครับเก๋ใหญ่มาก โอ้สำหรับเลข เก๋ใหญ่มากกันนำตัวนี้ครับกัน กันเบิ้ลเด้อครับเด้อครับกันเบิ้ลอยู่ เพิ่นว่ามาเบิ้ลแท้ กันเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง เลขกันเบิ่นหนึ่งหนึ่ง ครับเอาเพิ่นจับคู่มาตัวใดแน่ เลขหนึ่ง หนึ่งสองครับ ตัวเก่งของเพิ่น หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าครับเป็นหนึ่งห้า หนึ่งสี่บ่มีครับหนึ่งห้า หนึ่งห้าไปเลยมันว่า หนึ่งห้า แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หกหนึ่ง กลับเอาครับไปกลับเอา หลุดตาบ่มีตาเลขสี่ตัวครับนี่ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งหกครับเอาหลุดหลุดหนึ่งไปเลยครับ เกียร์ใหญ่ให้หลุดหนึ่งไปเลยครับ เพิ่นให้มาหาคู่ครับ มีห้าคู่ด้วยกันครับ สามตัว สำหรับเลขสามตัว ยาวเลยหนึ่ง สอง สาม ครับมือแรกนะครับเด้อครับมือแรกสองทุ่ม นี่เป็นลาวพัฒนาแล้วครับนี่ตัวเลขของลาวพัฒนาครับ ทางส่องเสียงยาพาเลาะครับ ครับสำหรับผู้มาใหม่ครับมีให้เบิ่งเป็นประจำนะครับเด้อครับจันทร์พุธศุกร์ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามใหม่เนาะครับเนาะเข้ามาใหม่ ทางส่องเสียงยาพาเลาะล่ะครับ มีเก๋ใหญ่ล่ะครับ นี่เป็นตัวเลขของเก๋ใหญ่ วันที่ยี่สิบเป็นวันพุธล่ะครับ วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบสองพุ่นล่ะครับเดี๋ยวก็ได้เบิ่งใหม่อีกเนาะครับเนาะครับ เอา ใส่โลโก้เพิ่นกันครับ เก๋ใหญ่ เก๋ใหญ่ เมืองทอง โอ้เลขสวยเลขงามครับ งามครับชุดนี้ของเก๋ใหญ่ ผมก็ว่างามอยู่สวยงามมากเลยครับชุดนี้ มางามเลยครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ เลขรูด หนึ่งตัวเดียวครับหนึ่งตัวเดียวครับ มีตัวใดใส่หนึ่งหมดเลยครับ ครับเลขกันเบิ้ลเด้อครับเด้อครับกันเบิ้ลของเจใหญ่ เลขกันเบิ้ลนี่แม่นอยู่ครับ แต่ว่าสิอยู่หน้าสิอยู่หลังก็บ่ฮู้จักครับเพราะว่าเป็นกันเบิ้ลของเพิ่น สิมาบนมาล่างกับ ก็บ่ฮู้จักครับ เพิ่นให้มา เพิ่นเก่งไปที่ หนึ่งสามครับ หนึ่งสาม หนึ่งสอง ครับอันนี้ตัวเก่งของเพิ่น หนึ่งสามหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเพิ่นก็ให้มาแล้วครับนี่หนึ่งหนึ่งเพิ่นเป็น กันไว้ซื่อๆครับแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้มักนะครับอ้าวเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อครับนี่ นี่เป็นตัวเลขครับลาวพัฒนา ของเก๋ใหญ่ สวยๆงามๆครับมื้อนี้ครับมื้อวันพุธเนาะครับเนาะเอาไปโชว์ไปหมานงวดที่แล้วบ่ได้ลงให้เด้อครับเด้อครับงวดที่แล้วครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี สุขุสุคนครับ วันนี้ก็ได้มาตอนมาฝากแล้วครับสำหรับตัวเลขงามๆ เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับบ่แม่นทาง ทางช่องครับ ครับสำหรับเจใหญ่รูดไปที่หนึ่งแหละครับ งวดวันพุธครับ หนึ่งศูนย์สองสาม หนึ่งศูนย์สองสามครับอันนี้เป็นเลขวิน เอาไปวินเอาครับ เพิ่นเพิ่นจับเอาตัวหนึ่งมาแล้วครับเดี๋ยวศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามเลขกันเบิ้ลเพิ่นกะยาทิมครับหนึ่งหนึ่ง ตัวเก่งของเพิ่นหนึ่งสาม หนึ่งสามนาะครับเนาะ สำหรับหนึ่งสามมา มีหนึ่งสามหนึ่งห้าแปดหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งสองเป็นตัวร่องครับหนึ่งสองเป็นตัวร่อง ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับแคปหน้าจอได้ครับสองทุ่มเนาะครับเนาะครับเอาไปโชคไปมานไปลำไปรวยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สุขโชคมันมานลำลำรวยๆสุขผู้สุขคนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ